ทักทายยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง พามาชมบรรยากาศอยู่วัดท่ากฐินยามเช้าเด้อพี่น้อง อากาศดีดี ปลูกต้นยางไว้รอบวัดเด้อพี่น้อง ต้นนี้ก็ถังเก็บน้ำเด้อพี่น้อง ถังเก็บน้ำ บริเวณวัดเด้อพี่น้อง ปลูกต้นยางนำทางเที่ยวลงไปขัวเด้อพี่น้อง นี่เป็นป่า ป่ากกยาง ที่ไปเก็บเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกมันออกแถวนี้แหละพี่น้อง แถวป่ายางกำลังสิใหญ่ แล้วทางขึ้นมาข้างบนก็มีต้น ต้นมะพร้าวน้ำหอม บ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่พี่น้อง กำลังสิใหญ่ ต้นมะพร้าวน้ำหอม บริเวณวัดก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ถ่ายข้างบนนะพี่น้อง มาหาเห็ดละโงกพี่น้อง บ่ทันได้ไปฮอดหม้องมันออกอยู่พี่น้อง ก็เลยถ่ายวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ทักทายส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดี